สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเม่ชาเนล นะคะ วันนี้จะเป็นการทำนายดวงความรักนะคะสำหรับเดือนตุลาคมปี 66 นะ เป็นคิวของชาวกุมภ์นะคะ ช่องเมเม่ดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศี การแบ่งวันที่ได้ทั้งแบบตะวันตก แล้วก็แบบของไทยเลยนะ ไม่ fix นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะเริ่มเปิดไพ่นะคะจากไพ่ guideline Moonology ก่อนนะ เป็น guideline เรื่องทั่วไปนะคะ แล้วก็ช่วงต่อไปจะเป็นช่วงความรักล้วนๆ ซึ่งจะใช้ไพ่ tarot นะ มาเริ่มเปิดกันเลยค่ะ ไพ่ที่ได้มี Cool Your Emotions นะคะ มี Keep Your Heart Open แล้วก็ Step into Your Power ช่วงนี้จักรวาลอยากให้คุณใจเย็นๆนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรอยู่อย่าใจร้อน ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะกำลังจะลงตัวแล้วนะ ถ้าเกิดว่าเรารอบคอบเนี่ยนะคะ มันก็จะทำให้การงานของเรานะราบรื่นมากขึ้น Keep your heart open ก็คือการเปิดใจให้กว้างนะคะ มีโอกาสอะไรใหม่ๆนะคะ ก็ลองเปิดใจดู แล้วก็รวมถึงความคิดเห็นของคนอื่นด้วยนะคะ เราก็ต้องรับฟังนะ Step into your power นะคะ ต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ว่าเราเนี่ยมีความสามารถมากพอที่จะทำอะไรได้สำเร็จทุกเรื่องนะคะ ตรงนี้ก็จะช่วยทำให้งานของคุณเนี่ยราบรื่นแล้วก็ประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้นนะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ tarot นะคะอยากให้เป็นคนที่มีประเด็นความรักในปัจจุบันนะคะ ถ้าคุณโสดสนิทหรือว่ารอรักเก่าอยู่เนี่ย เดี๋ยวเมย์มีดวงคนโสดกับรอรักเก่าแยกให้นะตำแหน่งแรกนะคะ ตัวตนคุณ ตำแหน่งที่2 ตัวตนคนรัก ตำแหน่งที่3 สิ่งที่ต้องระวังนะคะ ตำแหน่งที่4 พลังงานที่มีร่วมกัน ตำแหน่งที่5 สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้ ตำแหน่งที่6 มุมมองที่เขามองคุณค่ะ ตำแหน่งที่7 อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์ แล้วก็จะเป็นบทสรุปความรักนะคะ ท้ายสำรับ 10 คทา ไพ่ดีเนาะ ถึงแม้ว่ามันจะรู้สึกเหนื่อยหนักหน่อยช่วงนี้นะคะ แต่ว่าเส้นชัยเนี่ยอยู่ไม่ไกลแล้วนะคะ กำลังที่จะเดินทางเข้าถึงเส้นชัยแล้ว ถึงแม้คุณจะมีความรู้สึกเหนื่อยล้ามากก็ตาม ตรงนี้ก็ใช้ได้ทั้งเรื่องทั่วไปแล้วก็เรื่องความรักเลยนะคะ ว่าถึงแม้ว่ามันจะเหนื่อยนะคะ แต่ว่าคุณกำลังที่จะประสบความสำเร็จแล้ว คุณกำลังจะได้ลงเอยกันแล้วนะ ค่ะ เรามาดูพลังงานของคุณนะคะ คุณได้3คทา สามคทาหมายถึงการรอคอยแบบมีจุดหมายนะคะ มีมองว่าคุณเองอ่ะไม่ได้มีความทุกข์อะไรแล้วในช่วงนี้นะคะ มีการตัดสินใจที่เด็ดขาดแล้ว แล้วก็เพียงแค่รอให้สิ่งดีๆมันเกิดขึ้นเท่านั้นเอง ในเชิงความรักโดยตรงเมย์ก็มองว่าคุณอาจจะตัดสินใจอะไรที่เด็ดขาดเกี่ยวกับความรักระหว่างคุณแล้วก็คนรัก แล้วก็รอให้สถานการณ์ต่างๆมันลงตัวเท่านั้นเองนะคะ ก็ไม่มีอะไรที่จะต้องวิตกกังวลนะไพ่แบบนี้นะคะแฟนคุณได้คิงถือถ้วยนะคะ ก็คือเป็นไพ่ที่ดีมากในเชิงความรักแล้วเนี่ย เขาเป็นคนที่มีความรักที่จริงใจให้กับคุณนะคะ แล้วก็เป็นความรักที่พร้อมจะมอบให้เลยด้วยนะคะ ตรงนี้เมย์มองว่าถ้าคุณมีปัญหาอะไรกันเนี่ยตกลงกันได้ แล้วก็แฟนเนี่ยน่าจะเป็นฝ่ายที่เสียสละด้วย หรือว่าทำให้คุณพึงพอใจนะ สิ่งที่ต้องระวังมีคิงถือกระทากับหัว ก็คือระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการใจร้อนนะคะ ต้องพยายามควบคุมอารมณ์เรานะคะ อะไรที่เราตัดสินใจแล้ว แล้วแค่รอผลของมันก็รอนะคะ ให้เวลานิดนึงนะ ไม่ต้องไปแบบไขว้เขวเพราะว่าความใจร้อนแล้วกัน ระมัดระวังคำพูดด้วยนะคะ พลังงานที่มีร่วมกันเป็น Death นะคะ หมายถึง transformation ตัวนี้เป็นไพ่ที่ดีมาก ก็หมายถึงว่าคุณสองคนเนี่ยอาจจะเคยมีปัญหาอะไรติดขัดนะคะ แต่ช่วงนี้สามารถที่จะเคลียร์ปัญหาไปได้ทีละอย่างนะคะ ได้จบอะไรที่ไม่ดี วัฏจักรไม่ดี แล้วก็เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ การเปลี่ยนแปลงไปสู่สิ่งที่มันดีขึ้น สิ่งที่เขาอยากบอกให้คุณรู้นะคะ อัศวินถือเหรียญ เขาพร้อมที่ไปข้างหน้ากับคุณเสมอนะคะ ไม่ว่าคุณต้องการอะไรนะคะ เขาก็สนับสนุนคุณเต็มที่ แล้วก็ช่วงนี้ชีวิตเขาก็ราบรื่นด้วยนะคะ มุมมองที่เขามองคุณก็ดีนะคะ เป็น Eight of Swords คุณคือโอกาสสำคัญ คือสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตเขาในช่วงนี้ แล้วเขาก็มีความรักที่ชัดเจนให้กับคุณด้วย แล้วเขาก็มองว่าคุณเองก็ชัดเจนกับเขาเช่นเดียวกัน ทิศทางความสัมพันธ์เนี่ยไปในทิศทางที่เป็นแบบเข้าใจกันนะคะ อิทธิพลภายนอกที่มีผลต่อความสัมพันธ์นะคะ เป็นเก้าเหรียญที่กลับหัว ต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเราหรือฝ่ายเขาเนี่ยอาจจะมีการใช้จ่ายที่เยอะนะคะ ผิดปกติในช่วงนี้ หรือไม่ก็ถ้าจะมีการลงทุนอะไรที่ใช้เงินเยอะเนี่ยชะลอไว้ก่อนก็ดีนะคะ แล้วก็ไม่ให้ใครหยิบยืมเงินด้วยนะช่วงนี้นะ บทสรุปนะคะ มีไพ่ Emperor กลับหัวนะคะ เดี๋ยวความรักของคุณก็จะกลับมาสมบูรณ์แบบเหมือนเดิมนะคะ หรือไม่ก็ถ้าใครรอคอย commitment เนี่ย เร็วๆนี้ก็จะได้ commitment ที่มากขึ้น ไพ่ Hangman นะคะ อดทนอีกนิดนึงนะคะ ทุกอย่างกำลังจะดีแล้ว ไพ่ The Chariot หมายถึงความเป็นเนื้อคู่กันนะคะ คุณสองคนเนี่ยเป็นเนื้อคู่กันนะ แต่ว่าอาจจะมีบางอย่างที่ต้องปรับตัว มันมีความแตกต่างกันอยู่นะคะ บางคนก็อาจจะเป็นคบคนต่างชาติ บางคนก็เป็นการคบหาระยะไกล หรือไม่ก็หมายถึงแค่ไลฟ์สไตล์ที่ต่างกัน หรือว่าความคิดที่ต่างกัน แต่ว่าคนทั้งคู่พร้อมที่จะปรับตัวเข้าหากัน ดังนั้นเนี่ยก็ไม่มีปัญหานะคะ ไพ่เด็กถือเหรียญก็หมายถึงการง้อขอคืนดีกัน หรือไม่ก็หมายถึงการ offer สิ่งที่ดีกว่าให้กับคนรักนะคะ ช่วงนี้บรรยากาศก็จะดีนะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ Oracle กันต่อเลยนะคะ ขอไพ่3ใบค่ะ มี Love Yourself First นะคะ Honeymoon แล้วก็ Reconciliation มีโอกาสที่ได้ปรับความเข้าใจสำหรับคู่ไหนนะคะ ที่มีปัญหานะคะ ห่างเหินกันไปแล้วก็จะมีการ return นะ Love Yourself First นะคะ อาจจะมีอย่างน้อยฝ่ายหนึ่งที่ช่วงนี้งานเยอะนะคะ อาจจะมีเวลากับคนรักน้อยหน่อย แต่ก็ดูแล้วเนี่ยความสัมพันธ์โดยรวมไม่มีปัญหาอะไร น่าจะมีความเข้าใจที่ดีต่อกัน Honeymoon ก็หมายถึงช่วงเวลาความรักที่มันสบายๆกลับขึ้นมาในความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะปิดท้ายกันที่ Angel Answer นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นคำแนะนำนะ ใครสนใจจะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์ได้เลยนะคะ ยินดีนะ If you believe นะคะ definitely no แล้วก็ meditation bring answer นะคะ ก็คือเรื่องของการต้องใจเย็นๆนะคะ ก็ขึ้นมาตอกย้ำนะคะ meditation bring answer ก็คือการใช้สติเยอะๆนะคะ จะช่วยทำให้คุณเนี่ยแก้ไขปัญหาได้หาทางออกได้นะ definitely no ก็หมายถึงการไม่คิดลบนะคะ อะไรที่เป็น toxic ที่เรารู้อยู่แล้วก็ตัดทิ้ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความคิดของเรา การคิดลบต่างๆ หรือไม่ก็ผู้คนที่เข้ามานะคะ ถ้าใครที่เป็น toxic people เนี่ยก็ตัดทิ้งไปเลยนะ If you believe นะคะ ต้องมีความเชื่อมั่นนะคะ ในสิ่งที่เราต้องการจริงๆ ถ้าเรามีความเชื่อเนี่ย เราสามารถประสบความสำเร็จได้นะคะ ในแบบที่เราต้องการเลย ตรงนี้ปรับใช้ได้หมดนะคะ ทั้งเรื่องงานแล้วก็เรื่องความรักนะคะ ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณชาวกุมภ์แล้วก็ชาวสองทุกท่านเลยนะคะ ที่มีโอกาสเข้ามารับชมเมเม่นะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ แล้วก็ถ้าใครไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับเมเม่ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวค่ะ สวัสดีค่ะ
ตัวนี้เป็น Super Seven นะคะ เป็นสุดยอดแห่งหินมงคลนะ มีคุณสมบัตินะคะ ช่วยเรื่องความคิดสร้างสรรค์นะคะ ป้องกันภัย ทำให้คิดบวกนะคะ สร้างสมาธิเสริมทักษะพิเศษ ทำให้เป็นคนมีจิตใจมั่นคงนะคะ ตัดสินใจอะไรแบบมองการไกล แล้วก็ช่วยรักตัวเองด้วยค่ะ Amethyst นะคะ เกรดดีมากๆนะ เม็ดใสเลยนะคะ สีก็เข้มด้วย หายากนะแบบนี้ เซตนี้นะคะ ขายเป็นคู่เลยค่ะ ก็คือ 1 แถม 1 นะ ราคาเดียวนะคะ 1,600 บาทค่ะ หินลาบราดอไรต์นะคะ เกรด AA สวยมากๆนะคะ เม็ดใส แล้วก็มีแสงวิ้งวิ้งนะคะ ทุกเม็ดนะคะ เมคัดเม็ดมาให้ ก็จะมี 2 แบบค่ะ มีทั้งแบบที่มีจี้ amethyst นะคะ แล้วก็แบบที่ไม่มีจี้ค่ะ เราก็จะมีของแถมให้นะคะ มาเป็นเซตนะ ก็จะเป็น moonstone สีเทาค่ะ มาใหม่นะคะ Rose Quartz ขนาด 8 มิล สีหวานพาสเทลมากค่ะ เนื้อหินสวย ใสนะคะ ของแถมมีเหมือนเดิมค่ะ Rose Quartz นะคะ เป็นหินส่งเสริมความรักความสัมพันธ์ เส้นนี้ 900 ค่ะ ครบเซต
รีวิวนะคะ อันนี้นะคะ ลูกค้าสั่งพิเศษเป็นแบบให้ของขวัญนะคะ มีอะไรอยู่ข้างในบ้างนะคะ ก็มาเปิดดูเลย ก็มี thank you card นะคะ มีตัวหินนะคะที่สั่งนะคะ มีของแถมนะคะ เป็นหินพกพาเนาะ แล้วก็นอกจากจะมีกล่องแล้วเนี่ย เมย์ก็จะมีถุงผ้ากำมะหยี่ให้ด้วยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นอะไหล่หินนะคะ แล้วก็มียางยืด แล้วก็มีเอ็นลอยให้ด้วยสำหรับแก้ไขนะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าช่วงไหนนะคะที่ใส่ไปนานแล้ว แล้วก็มันยืดอะนะคะ ก็จะสามารถที่จะแก้ไขเองได้นะคะ ง่ายๆเลย ถ้าเกิดว่าร้อยไม่เป็น เดี๋ยวเมย์ส่งคลิปวิธีการร้อยให้ดูนะคะ ค่ะ เซตก็จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ก็แจ้งมาแล้วกันนะคะ ถ้าเกิดอยากได้เป็นเซตของขวัญก็สามารถสั่งได้นะคะ กล่องนี้นะคะไม่แพงนะคะ 25 บาทนะคะ อันนี้แม่ค้าไม่เอากำไรนะคะ ตามซื้อจริงเลยค่ะ
สำหรับลูกค้าที่ถามหาหินอะความารีนนะคะ ที่เป็นสีออกอมเขียวธรรมชาตินะคะ แบบที่เมย์มีนะคะ ตัวเส้นใหญ่เนี่ยจะเป็นของเมย์ลูกค้าหลาย ๆ ท่านอยากได้แบบนี้ วันนี้เมย์เจอนะคะ เส้นเล็กนะ ที่สีใกล้เคียงกันนะคะ สวยงามมากนะคะ เกรดดีมาก ๆ เลยนะคะ